วันนี้เราจะมารีวิวการ์ดปลอมของยี่ห้อ ซัมซุงกันนะครับผมเริ่มด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นซัมซุงสีขาวแดงนะครับ เป็นตัวเก่าแล้วนะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับจะไม่มีฉลากนำเข้าที่เป็นภาษาไทยนะครับผม ตัวกล่องนะครับเมื่อดึงเอาพลาสติกด้านในออกมานะครับก็จะเป็นเปลือยๆแบบนี้นะครับ ที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับก็มีการสกรีนโลโก้ซัมซุงแต่อย่างใดนะครับ ดูจากสีนะครับแล้วก็ตัวอักษร ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของรุ่น Pro Plus นะครับ การ์ดสีน้ำเงินนะครับ ก็มาในลักษณะแบบเดียวกันนะครับที่ด้านหลังไม่มีโลโก้นำเข้าภาษาไทยนะครับ ตัวกล่องเมื่อดึงออกมานะครับก็แบบอย่างที่เห็นเลยนะครับ ไม่มีพลาสติกปิดด้านหลังนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ก็ไม่มีการสกรีนเช่นกันนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้มีตัวเทียบนะครับก็ข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้ครับตัว EVO Plus นะครับรุ่นยอดนิยมนะครับ พวกนี้นะครับการ์ดปลอมนะครับราคาจะถูกๆนะครับไม่เกิน200 บาทนะครับสำหรับตัว128 จิกนะครับตัวนี้ได้มาในราคา169 บาทนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับก็จะ ตัวบางๆนะครับด้านหลังเหมือนกันเดะเลยนะครับ ไม่มีการสกรีนโลโก้ซัมซุงนะครับผม แล้วก็ไม่มีแผ่นพลาสติกด้านหลังด้วยนะครับเราสามารถแกะการ์ดออกมาได้แบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ดแท้กันบ้างนะครับ ซึ่งผมมีรุ่นนี้อยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับตัวแรกก็ซื้อมาจากร้าน Legend นะครับประกัน10 ปีนะครับ อีกตัวก็ซื้อมาจาก Advice นะครับผม นะครับสังเกตดูนะครับตัวอักษรนะครับสีจะเข้มแล้วก็จะมีฉลากโลโก้ภาษาไทยนะครับผมฉลากภาษาไทย ที่บ่งบอกถึงการนำเข้าอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้เชื่อถือได้มั่นใจได้นะครับ ว่าเป็นของแท้ 100% นะครับ นี่นะครับกล่องนะครับด้านในของเจ้าตัวของแท้นะครับก็จะเป็นบานพับแบบนี้ นะครับแล้วก็จะมีการสกรีนโลโก้ซัมซุงนะครับ ที่ตัวด้านหลังของอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็สีนะครับ ที่จะแตกต่างชัดเจน นะครับจากของปลอมนะครับลองมาดูกันชัดๆนะครับ ซัมซุงเขาจะใช้เป็นเฉดสีเทาๆนะครับผมแต่ว่าของปลอมจะใช้เป็นสีเข้มๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็ต่างกันค่อนข้างมากนะครับ อันนี้ในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ ที่ตัวการ์ดก็เช่นกันนะครับ ของแท้เนี่ยตัวหนังสือจะ หนากว่านะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปลองดูกันในส่วนของ การทดสอบใช้งานนะครับโดยผมจะนำการ์ดนะครับไปใส่กับกล้อง Action Camera นะครับแล้วบันทึกยาวๆนะครับด้วยขนาด 4K นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบกันนะครับว่าจะบันทึก ผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวการ์ดแท้กันก่อนนะครับเป็นรุ่น EVO Plus นะครับ การ์ดตัวสีขาวนะครับ ก็ลอง Copy ไฟล์นะครับ Copy ไฟล์วิดีโอขนาดใหญ่นะครับหลายๆไฟล์นะครับลอง Copy ใส่ดูนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็มีความลื่นไหลนะครับ กราฟขึ้นสูงนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทดสอบด้วยซอฟต์แวร์สำหรับ test นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาตามนี้เลยครับ ด้วยการทดสอบ อัดไฟล์ขนาด 64 จิกเข้าไปนะครับเพราะว่าตัวการ์ดนี้มีขนาด 128 นั่นเอง ก็มีความลื่นไหลนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อลองนำไป ใส่กับกล้อง Action Camera นะครับแล้วก็ตั้งถ่าย 4K นะครับ ผมได้ทำการตั้งถ่ายเอาไว้นะครับทั้งคืน นะครับ ก็ได้ไฟล์นะครับเต็มๆความจุการ์ดนะครับ เดี๋ยวผมแยกแยะแจกแจงให้ดู คุณก็จะสังเกตเห็นว่า ทุกไฟล์นะครับสามารถที่จะเปิดเล่นได้ปกตินะครับ ไฟล์วิดีโอขนาด 4K นะครับ ไฟล์ละประมาณ3กิกขึ้นนะครับ แล้วมาดูขนาดโดยรวมของทั้งหมดกันนะครับ ว่าที่ถ่ายมาได้ประมาณ เท่าไหร่ คลิกเลือกทุกไฟล์แล้วก็ไปที่ Property นะครับ คุณก็จะเห็นได้นะครับว่า ความจุขนาด 128 นะครับ สามารถบันทึกวิดีโอขนาด 4K ได้ 5 ชั่วโมง 20 นาทีเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวการ์ดปลอมกันบ้างนะครับ ผมก็ทดสอบด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ คือนำไปใส่กล้อง Action Camera นะครับ ตัวเดียวกันแล้วก็บันทึกยาวนะครับ ไปจนการ์ดเต็ม ใช่ครับ ตัวนี้สามารถบันทึกได้จนขึ้นว่าการ์ดเต็มนะครับ แต่ว่า เมื่อลองนำไฟล์มากดเล่นดูนะครับ จริงๆผมก็ลองกดดูตั้งแต่ตอนอยู่ในกล้องแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์หลังๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบนะครับ อัดไฟล์ขนาด 32 กิกนะครับ ด้วยโปรแกรม สำหรับทดสอบ นะครับ คุณก็จะสังเกตเห็นว่า ไฟล์นะครับ หลังๆเนี่ย คลิปหลังๆเนี่ยคือ Error หมดเลยนะครับผมที่ไม่ขึ้นไฟล์นะครับ ที่ไม่ขึ้นเป็นรูปคลิปนะครับ ก็ใช้ได้จริงแค่ด้านบนที่ผม select ให้ดูนะครับ ได้แค่นี้เองนะครับผม นอกนั้นคือเรียกว่าไฟล์เสียไฟล์ Error นั่นเองนะครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของตัวการ์ดปลอมที่เป็นรุ่น Pro Plus กันบ้างครับ ตัวนี้ขนาดความจุ 64 GB นะครับ ก็ขนาดก็ตามที่เห็นนะครับ ทดสอบด้วยวิธีเดียวกันนะครับ บันทึกลง การ์ดจนเต็มนะครับ ขนาด 4K นะครับวิดีโอนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟล์ใช้ได้แค่บางส่วนแรกๆเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลการทดสอบนะครับ อัดไฟล์ขนาด 32 กิกเข้าไปนะครับ ความเร็วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ใช้ได้อยู่แค่เพียง 4 ไฟล์เท่านั้นเองนะครับผม สำหรับการ์ดปลอมพวกนี้นะครับค่อนข้างมีเกลื่อนตลาดเลยนะครับ เห็นไหมฮะไฟล์เสียหมดเลยนะครับ หลังๆ คนที่ซื้อสินค้านะครับ โดยเน้นที่ของถูก อย่างเดียวนะครับ เมื่อซื้อมาตอนแรกๆนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เช่นเอาไปใส่โทรศัพท์นะครับ เพราะว่า ช่วงแรกของการ์ดเนี่ยจะสามารถใช้งานได้จริงครับ จะมาเสียช่วงหลังๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย หลายๆคนจึงรีบรีวิวสินค้าให้ร้านนั้นๆเร็วเกินไปนะครับ ว่าดีนะครับ จริงๆแล้วมัน เสียนะครับ แล้วก็พลาดคืนไม่ทันนะครับ ส่วนสำหรับการ์ด EVO รุ่นเก่าตัวขาวแดงนะครับ ก็ผลออกมาไม่ต่างกันครับผม นะครับ หลังจากที่ได้ลองทดสอบดูนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ระวังกันให้มากๆนะครับสำหรับเรื่องการ์ดปลอม